สนับสนุนโดย a m w o r d สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran eSports อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ eSport Update รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ eSport ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใคร เบคอนไทม์กระชาก almondp เสริมแก่งทันควัน หลังแยกทาง getsrch ลือหนักอาจเปลี่ยนแปลงใหญ่เพิ่มเติม ด้านปราสาทสายฟ้าหลังได้ข่าวดีโอเวอร์ไฟแข่งต่อ ก็มีอัปเดตข่าวลือความคืบหน้าผู้เล่นใหม่ออกมา และพาไปดูข่าวลืออนาคตของทีม Force Gaming หรือที่เรารู้จักกันในนาม evos esports และปิดท้ายพาไปดูขุมกำลังชุดใหม่ของทีมรองแชมป์โปรลีกซีซั่นล่าสุดบาเลนเซีย ซี เอฟ eSport ก็เรียกได้ว่าหลังที่ทางเบคอนไทม์ครับทำการช็อกแฟนคลับ ด้วยการประกาศข่าวร้ายต้อนรับปีใหม่ ด้วยการตัดสินใจแยกทางกับผู้เล่น jungle ตัวความหวังอย่าง getsrch ในช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวล่าสุดของพวกเขา ทีมเบคอนไทม์ครับก็ประกาศข่าวดีออกมาปลอบใจออกมาปลอบขวัญเหล่าแฟนคลับด้วยการกระชากตัวหนึ่งในผู้เล่น jungle ดาวรุ่งมากฝีมือในโปรลีกอย่าง almondp ที่หมดสัญญากับทางบาเลนเซียเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของ getsrch เรียบร้อยแล้ว โดยปัจจัยหลักๆที่ทำให้เจ้ามอน almondp ตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพเบคอนไทม์ในครั้งนี้ก็ว่ากันว่า almondp ครับอยากหวนกลับมาร่วมทีมกับเพื่อนสนิทของเขาอย่างคิมเซนเซนั่นเอง และแน่นอนครับว่าการมาของ almondp ก็จะทำให้ ห้า ตัวจริงของเบคอนไทม์ถูกกลับมาเติมเต็มอีกครั้ง almondp ครับจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันทีในตำแหน่ง jungle ตามด้วยเต่าเอ็กที่ตำแหน่ง support คิมเซนเซ mid lane มาร์กี้ offlane และหมูหวาน carry ซึ่งเท่าที่ Taotran eSports ไปสืบทราบมาครับห้าผู้เล่นตัวจริงของพวกเขาในตอนนี้สถานการณ์เนี่ยก็ค่อนข้างจะนิ่งแล้ว แต่ถ้าเบคอนไทม์จะมีการขยับเสริมทัพหรือเปลี่ยนแปลงเรื่องของกำลังผู้เล่นจริงๆ ในส่วนนี้ครับเบคอนไทม์ก็อาจจะหาผู้เล่นตัวสำรองเข้ามาเติมเต็ม หรือไม่ก็อาจจะเป็นไปตามข่าวลือที่โค้ชมอสโค้ชดีกรีแชมป์โปรลีก สองพันยี่สิบ Summer อาจจะตัดสินใจยุติบทบาทการเป็นโค้ชก็เป็นได้ และเราพาไปดูอีกหนึ่งควันหลงของทีมเบคอนไทม์เบื้องหลังดีลสุดช็อกที่พวกเขาปล่อย getsrch ให้ไปเดินตามความฝันร่วมทีมกับ firstone โดยมีการเปิดเผยออกมาจากผู้บริหารคุณสุรศักดิ์วินิตว่าการอำลาทีมของ getsrch ในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการที่ getsrch หมดสัญญาหรือทีมใหม่ของเขาเข้ามาซื้อตัวแต่อย่างใด แต่เป็นการที่ทีมเบคอนไทม์ครับตอบแทนความทุ่มเทที่ getsrch มีให้เบคอนไทม์มาตลอด สอง ปี ด้วยการยกเลิกสัญญาปล่อยตัวให้เขาได้มีโอกาสย้ายทีมไปแบบอิสระนั่นเองข้ามไปดูข่าวต่อไปครับ พาไปพูดถึงการสร้างซุปเปอร์ทีมที่นำโดย firstone อิสรินดิว และ getsrch กันต่อ ล่าสุดครับ ข่าวลือสำหรับผู้เล่นตำแหน่ง offlane คนใหม่ก็มีออกมาเพิ่มเติมแล้ว ลือกันว่าทีมของ firstone ครับ อาจได้ตัว offlane ฟอร์มแรงอย่าง Piper ที่หมดสัญญากับบาเลนเซียมาร่วมทัพอีกหนึ่งคน โดยถ้าในโปรลีกไม่มีสโมสรหน้าใหม่ที่เข้ามาเทคโอเวอร์สล็อตเดิม สอง ทีมตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นเหล่าซูเปอร์สตาร์ของ First One ก็คงหนีไม่พ้น สอง ทีม อย่างเปเชอีสปอร์ตและทีมกระต่ายข้าง eArena นั่นเองสำหรับอีก สอง ผู้เล่นที่มีข่าวลือว่าจะได้เป็นลูกทีมชุดใหม่ของ First One Summer และ เอ็น ที มีรายงานว่าทั้ง สอง คนครับก็ได้ร่วมฝึกซ้อมในทีมเดียวกันแล้ว ซึ่งต่อฐานอีสปอร์ตเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าสามผู้เล่นนิรนามในทีมของ Summer และ เอ็น ที จะใช่ First One อิสเรนดิวและ getsrch หรือไม่ ยังไงเรื่องนี้ครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าซุปเปอร์ทีมทีมรวมเหล่าซุปเปอร์สตาร์ของ First One จะไปลงเอยกับสโมสรไหน มีผู้เล่นคนไหนบ้าง และเช่นกันครับเราก็คงต้องติดตามกันต่อว่าซัมเมอร์และ เอ็น ที จะได้เป็นลูกทีมของ First One หรือไม่ ข้ามไปดูความเคลื่อนไหวของทีมแชมป์โลก เอ ซี ทีมล่าสุด อย่างทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันต่อ หลังจากในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพวกเขามีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวร้ายครับก็เริ่มด้วยการที่บุรีรัมย์เนี่ยต้องประกาศแยกทางกับ สาม ผู้เล่นซุปเปอร์สตาร์และอีกหนึ่งโค้ชมากฝีมืออย่างมูเนส ส่วนข่าวดีครับก็คือการที่พวกเขาได้เจ้าลี่โอเวอร์ไฟ offlane ชั้นแนวหน้าของโปรลีกที่ตัดสินใจลุยต่อกับทีมต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งซีซั่นและนอกจาก สอง เรื่องที่เราได้กล่าวมาครับความเคลื่อนไหวล่าสุดของบุรีรัมย์ก็มีข่าวลือหลุดออกมาว่าหนึ่งในสาเหตุหนึ่งในเหตุผลที่โอเวอร์ไฟเลือกแข่งต่อกับทีมนั่นเป็นเพราะทีมปราสาทสายฟ้าอาจได้ตัว jungle ดีกรีระดับแชมป์โลกอย่างแฮปปี้จากทีม ดี แท็ก Talon มาร่วมทีมนั่นเองโดยเจ้าอ้ำแฮปปี้ครับเขาเป็นหนึ่งในเพื่อนรักของโอเวอร์ไฟที่พวกเขาทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาตั้งแต่สมัยอยู่กับทีม อาร์ คิว และกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในทีม Talon Esports แต่ถึงอย่างไรครับข่าวลือเรื่อง jungle คนใหม่ของทีมบุรีรัมย์ก็มีอีกหนึ่งกระแสข่าวลือที่ว่ากันว่าผู้เล่นคนใหม่นี้เนี่ยอาจจะเป็นขวัญใจคนเดิมของใครหลายๆคนอาจเป็นอดีตผู้เล่นบุรีรัมย์อย่างบูโนปิงก็เป็นได้ส่วนถ้าเพื่อนๆถามว่าการขาดหายไปของเฟิร์สวันและมูเนสบุรีรัมย์จะดึงใครเข้ามาทำหน้าที่หลังบ้านแทนเรื่องเรื่องนี้ครับก็ลือกันว่าบุรีรัมย์อาจนำเข้าโค้ชยอดฝีมือจากลีกต่างประเทศเข้ามาสานต่อความสำเร็จของทีมแน่นอนครับต่อฐานอีสปอร์ตเราก็ต้องย้ำกันก่อนนะครับว่าสถานะข่าวของบุรีรัมย์ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงก็ได้โดยคาดการณ์ line-up ของบุรีรัมย์อ้างอิงตามข่าวลือบุรีรัมย์ยังคงนำทีมด้วย mid lane ตัวความหวังอย่างนุนุตามมาด้วย difoxn ตำแหน่ง carry โอเวอร์ไฟตำแหน่ง offlane เค เอส เอ support jungle อาจเป็นแฮปปี้หรือบูโนปิงส่วนตำแหน่งตัวสำรองก็ต้องรอดูกันละครับว่าบุรีรัมย์จะดึงใครเข้ามาเสริมทัพหรือไม่เฉกเช่นเดียวกับสถานการณ์ของบานาบี้ที่สถานการณ์ของเขายังคงคลุมเครือเช่นกันพาข้ามไปดูความเคลื่อนไหวของทีมต่อไปครับกับทีม Force Gaming หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเก่า evos esports โดยสถานการณ์ทีมของพวกเขาในตอนนี้เราเรียนตามตรงครับทีม Force Gaming นี้เนี่ยยังคงมีความคลุมเครือสุดๆความเคลื่อนไหวบนหน้า Facebook Fanpage ของ Force Gaming นั้นค่อนข้างเงียบและหายไปนานนับเดือน แต่ความเคลื่อนไหวล่าสุดครับ ถ้า Force Gaming ตัดสินใจลุยต่อในโปรลีกตามเดิม ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเริ่มเรียกบรรดาผู้เล่นในทีมให้กลับมารวมตัวฝึกซ้อมกันอีกครั้งแล้วสำหรับข่าวลือ line-up ของทีม Force Gaming ถ้าอ้างอิงจากการฝึกซ้อมของพวกเขาล่าสุดหลักๆครับ พวกเขาจะยังใช้ขุมกำลังเดิมจากซีซั่นที่แล้ว โดยมีมอนซีเป็นผู้เล่นแกนหลักในตำแหน่ง mid lane ตามไปด้วย offlane ดาวรุ่งอย่างเกซิล่าและในตำแหน่ง jungle ครับก็คาดว่าจะเป็นคิริโตะที่พวกเขาเพิ่งดึงตัวมาในช่วงคัดเลือก เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ส่วนผู้เล่นอีก สอง ตำแหน่งที่เหลือรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชในส่วนนี้เราก็ยังไม่มีข้อมูลออกมาอย่างแน่ชัด ไม่สามารถยืนยันได้ครับว่า Force Gaming จะยังเลือกให้โค้ชนิก แอล เอส ได้คุมบังเหียนต่อไป หรือเป็นการดึงโค้ชคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทน ถ้าเรื่องของทีม Force Gaming มีอัปเดตเพิ่มเติมครับ เราจะรีบนำมารายงานให้เพื่อนๆได้ทราบโดยเร็วที่สุดแน่นอนครับว่าสถานะข่าวของพวกเขาก็ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น ข้ามไปดูความเคลื่อนไหวของทีมสุดท้ายในลีกไทย ที่เราเก็บมาฝากในคลิปนี้กับทีมรองแชมป์โปรลีกทีมล่าสุดไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย ซี เอฟ eSport โดยหลังจากที่พวกเขาต้องแยกทางกับ สาม ผู้เล่นตัวหลักจากซีซั่นที่แล้วอัลมอนพี ไปเปอร์และอิสรินดิวที่หมดสัญญากับทีมในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมไอ้ค้างคาวกับตำแหน่งที่ขาดหายไป ก็ดูเหมือนว่าทีมบาเลนเซียก็อาจจะได้ผู้เล่นคนใหม่เข้ามาทดแทนส่วนที่ขาดแล้ว โดยมีรายงานออกมาว่าในตำแหน่ง jungle ครับทีมบาเลนเซียอาจเลือกให้โอกาสผู้เล่นตัวสำรองอย่างไมล่าที่เก็บประสบการณ์จากการเป็นตัวสำรองมามากกว่า สองฤดูกาลให้ขึ้นมาเป็น jungle ตัวจริงในซีซั่นหน้ามาเป็น option แรก ส่วน option ที่สองครับในตำแหน่ง jungle พวกเขายังได้เรียก test ผู้เล่นจากทีม semi-pro ในทีม Red Kid Seven อย่างซอรี่ให้เข้ามา test ทีมแล้วอีกหนึ่งคน ส่วนตำแหน่ง support ครับที่มีข่าวลือในช่วงแรกเหมือนว่าทีมบาเลนเซียเนี่ยจะกลับมาให้โอกาสฮานากัสกลับเป็นตัวจริงอีกครั้ง ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ครับอะไรๆเนี่ยก็ไม่แน่นอนซะแล้ว เมื่อมีรายงานออกมาเพิ่มเติมว่าบาเลนเซียได้เรียกสองผู้เล่นใหม่เข้ามาเรียก test ทีมในตำแหน่ง support ว่าที่ support ใหม่คนแรกของบาเลนเซียรายแรกครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเต่าแซดที่น่าจะแยกทางกับเปเชแน่นอนแล้ว เต่าแซดครับเคยเป็นอดีตลูกทีมของโค้ชไต ที เอ็น เค สมัยอยู่กับทีมอัลฟาเลสและอีกหนึ่งว่าที่ support คนใหม่ ก็ดูเหมือนว่าบาเลนเซียครับจะเรียกผู้เล่นหน้าใหม่อย่างปั๊มจากทีม Neolution Esports ทีมระดับ semi-pro เข้ามาร่วม test ทีมอีกหนึ่งคน และในส่วนตำแหน่ง offlane ตัวแทนของ Piper ในตำแหน่งนี้ก็มีรายงานออกมาว่าบาเลนเซียได้เรียกคิดเลกาซี่ผู้เล่นระดับ semi-pro และสตรีมเมอร์จากทีมสคูเดย์ให้มาร่วม test ฝึกซ้อมกับทีมเช่นกันแน่นอนครับว่าณขณะนี้เนี่ยมันยังเป็นเพียงแค่ช่วงแรกของตลาดซื้อขายตลาดโยกย้ายผู้เล่น ก็ทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ที่บาเลนเซียเรียกเข้ามา test อาจจะยังไม่ได้ลงเอยกับทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ซึ่งพวกเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรียกผู้เล่นรายอื่นเข้ามา test ทีมก็ว่าได้ โดยถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมครับ Taotran Esports เราจะรีบนำมารายงานให้เพื่อนๆได้ทราบโดยเร็วที่สุดสรุป line-up ของบาเลนเซียอ้างอิงตามข่าวลือณตอนนี้ก็นำทัพโดยนอนนานตำแหน่ง mid lane ปิชู carry ไมล่า jungle ปั๊มหรือฮานากัสหรือเต่าแซดจะเป็นผู้เล่นตำแหน่ง support และคิดเลกาซี่จะประจำการที่ตำแหน่ง offlane เราอัปเดตข่าว ROV ในประเทศกันไปแล้วครับ ทีนี้เราพาเพื่อนๆครับข้ามไปดูความเคลื่อนไหว ที่ส่งตรงมาจากฟากฝั่งไต้หวันลีก จี ซี เอส กันต่อกับสถานการณ์ของผู้เล่นซุปเปอร์สตาร์แมสทีมอย่างเนลที่ณขณะนี้ครับตัวเขาอยู่ในช่วงพักการแข่งขันสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดของเนลที่มีออกมาเพิ่มเติมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนลเขาก็ได้ออกมาประกาศ retire ยุติเส้นทางในฐานะนักแข่งอย่างเป็นทางการบนหน้า Facebook Fanpage โดยสาเหตุหลักๆที่ทำให้เขาตัดสินใจ retire ออกจากการแข่งขัน นั้นก็มาจากปัญหาทางด้านสุขภาพ ที่เขาไม่สามารถแบกรับความเครียดหรือแบกรับแรงกดดันได้อีกต่อไปซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังคิดถึงสไตล์การเล่นของเนลก็ยังสามารถไปติดตามเขาต่อในฐานะสตรีมเมอร์ได้ที่ Facebook Fanpage ของเจ้าตัวได้เลยและนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับ Taotran Esports เราอยากถามเพื่อนๆว่าถ้าข่าวลือของทีมบุรีรัมย์และทีมบาเลนเซียเป็นจริง บุรีรัมย์ได้ happy เข้ามาทดแทนการขาดหายไปของ firstone ส่วนบาเลนเซียก็ดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาทดแทนการขาดหายไปของเหล่าซูเปอร์สตาร์เพื่อนๆคิดว่าสองทีมนี้เนี่ยจะจบอันดับที่เท่าไหร่ในโปรลีกซีซั่นหน้า คิดเห็นอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ